อยู่กับช่องอนุวัตศูนย์หนึ่ง
ด้านหลัง
Channel นะคะ
เอา
เอาย่า
มันไม่อร่อยมั้งเขา
ขออยากส่องข้างหลัง
มันมาแซ่บถ้าไปลากกินไปนั่นบอก
พุ่น ไปรักกินอยู่พุ่น
ก็เลยแอบกิน
ฮะไม่อร่อยอะไปแอบกิน
ป้าไม่อร่อยไม่อร่อยพุ่นนะ
ก็มาถึงแล้วนะฮะหลังจากที่
ไม่อร่อย
เพราะว่าเอาผลไม้นอก
นะรำ
โนนกินผลไม้นอกอยู่ข้ามทางโน้นนะคะ
เพราะว่าเอามาแบ่งไง แบบกิน
สามท่านอาอี
บอ มันแซ่บเราจะไปลากกินอยู่
ลุงวอนนะฮะคุณแม่รามินแล้วก็
กินซาลี่
เพื่อนอยู่ที่ฮ่องกง
น้อยโหน่งหรืออะไรล่ะ
น้อยโหนง
นะเสกสรรผลไม้แล้วก็นำของฝาก
บักเขียบถ้าพี่ลี่กินเนี่ยเขาหยากินปะนั่น
มามามาแม่เลาะเฮอเลาะเฮอบ่แม่นความหมายน่ะลุงกินแล้ว
มานะฮะ ของฝากจากฮ่องกง
เพิ่นจะเอาเปลือก
ก็ปลูกไปน้ำบ่แม่นปลูกแล้วก็ให้กินแล้วก็ปลูกไปน้ำเอาเม็ดมันลง
ผลไม้เค็มหน่อยนะ เค็มไหม
ยังไม่ได้กิน
กระถางมันเราอยากกินแล้วเลาะเฮือน
เอาเหรอ เปลือกไว้ในกระถางจะบอกว่าใคร
นะแล้ว
มัน
กินเสร็จแล้ว
ก็มี
เมื่อกี้มันกินสาลี่เมื่อกี้เนี่ยหวานดีนะ
เปลือกไปใส่ต้นไม้เด้อ
ของที่ทางคุณแม่รามินหยงมาฝาก
เลย เค็มเค็มเกิน
ของอะไรเนาะ
เค็มหน่อยนะ
ลุยเอง
ใส่ปลาร้าเยอะหน่อย
จังนั้นก็มาเหรอ
อืม
มืออื่น
เอานี่
เอาเถอะเลย
เขา
ก็มีของลุงด้วยมีของป้าด้วยนะ
อันนี้น่ะ
ฮะ
เขารับจากเมืองไทยไปฮ่องกงแล้วฮ่องกงเอามานี่เหรอ
แต่ช็อกช็อกโกแลตป้าคงกินไม่หมดหรอกป้าเดียวจะหวานเยอะเลยอ่ะ
ฮะ
เป็นหลักคุยพี่ทาง
อันนี้น่ะ
ใช่
นี้
อืม
สินสินค้าจากประเทศไทยส่งไปที่ฮ่องกง
เพิ่งอย่าเพิ่งนะล้างมือก่อน
แล้วก็ฮ่องกงเอากลับมาหาเราเนี่ยเหรอ
ประมาณนั้นแหละลุง
เอาลูกอ่ะเมน
ผลไม้เชียงใหม่ทั้งนั้น
เอาพักอันนี้กันนะ
อืม
พักขยะ
อืมคนแห้ง
ยังอะไร
เสียบก็มามามานะฮะมันหวาน
หลายๆนะพูดโดนออกมากันน่ะ
รู้จักนะสะอาดสะอาดเช็ดมงเช็ดมือ
มันแก่เบิด
จักไปเลย
อ่ะกระดาษชู
ปี
ฉันนี่แหละ
แอนกันกองผม
แม่กระดาษชูๆอยู่ไหน
กันกอง
หืม
หลักผักกะยาว่ะ
อืม
กันกอง
ผักนี้เป็นหนามจริงแต่ว่ากินมันอร่อยนะมันออกเปรี้ยวๆนะมันเลยอร่อยมันหวาน
มันแก่หมด
หอมหอม
ฮะ
มันแก่หมดมีคนตัด
มันได้กินกับปลายอะ
ต้อง
ลุง
เอา
เอาดอก
บอกก่อน
ไม่เข้ากัน
เอาดอกมันมากินกับแซ่บได้
กูได้ทีได้ถ่ายคลิปอันนี้นะ
ข้าวก็เลยเป็นอย่างนี้เป็นข้าวเย็น ข้าวอุ่นข้าวเย็น
ตั้งไว้
กินให้หมดเสียดายข้าวก็เลย
ฮะ
อ่ะเริ่มนะ
มาอุ่น
ต่อต่อต่อ
ก็เลยอุ่น
ไม่ให้ให้ลุงก่อนลุงกินอยู่
กินให้หมดอ๋อเสียดาย
อ๋อป้าจะไปถ่ายรูป
เค็มไหมป้าดาชิมยัง
ไม่ใช่หรอกลุงมามารับมอบไปแล้วถ่าย
เค็มไหม
เออ
เค็มไหม
กินอันนั้นยังไม่หมดป่ะ
เอาเหรอ
นี่กินอยู่
อืมมันก็ว่าเค็มเลย
สวัสดีค่ะสวัสดี FC ช่องป้าแตน Channel เสื้อแขนยาว
เหมือนมันก็เค็มเลย
ตอนนี้ใส่ทั้งวันตอนนี้มาอีกตัวหนึ่งมันหนาวทุกคน
มีกับข้าวเยอะ
บ่กินบ่
ไม่มีใครหนาวเหมือนป้าแล้วนะคะ
ใส่ปลาร้าเยอะไปหน่อย
ก็
ไม่เผ็ด
นี่เสือบอกว่าเสือมีของฝาก
ต้องรสกับหมู
ของฝาก
จาก FC ฮ่องกง
จาก FC ฮ่องกงคุณแม่อะไรนะ
คุณแม่รามิน คุณแม่รามินหยง
คุณแม่รามินหยงนะคะทุกคนแต่ว่า
อันนี้ผลแห้ง
ก็รอลุงลุงก็ไปแอบกินน้อยนาน้อยโหนงอยู่ลี่กินอยู่คือจังอัน
ผลแบบปุ้ย
ไผกระยากน้ำนี่ล่ะโอ้ยปวดโพ่แล้ว
โอ้โห อิ่มเลย ดูปาก
ฮะ
ดูปาก
อีมันย่างออกมาจังสิบ่บอ
เจ็ดปาก
พลึกเนาะไปลี่กินอยู่
เอ้าก็มันอร่อย
อยากได้ไม่น้อยญาติบ่
แล้วก็ยิงยิงงามันก็เดาเลย
อร่อยไหมป้าหวานหวาน
เอ้า เปิดยังไง
เอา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 
ฮะ
หืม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 
เอาพี่กูไม่ออกมาเหรอ
เปิดยังไง เปิดอะไร
เอ้า
กินกินแล้วค่ะลุง
เสือมีอะไร
ฮะ
ก็เป็น
กินไส้กรอกค่ะ
เครื่องประดับ
หืม
โอ้ย
อืมของอ่า
เอิน
เอา
เขาเรียกว่า
มากินผลไม้ของนอกนี่
ไม่ได้จะคือดูแท้
เป็นเครื่องประดับที่มีค่าอย่างหนึ่ง
ฮึฮึ อันนี้คอยยืดคอยาวแล้วเนี่ย
นะครับทางคุณแม่รามินหยงให้มานะฮะ
เฮ้ยขโมยผลไม้
อันนี้เป็นของป้าครับผมก็จะมีสร้อยกับกำไลครับ
ฮะ
อืม
อ๋อ นี่ของป้า
เดี๋ยวของคนนี้เอาที่หลังนะคนนี้เอาที่หลังสุดเลย
เที่ยวฝาก ฝากอันนี้ของป้า โอ้
นี่ของป้านะครับ
มีมีพระด้วย
ครับ เห็นบอกว่าเป็นพญานาคเลยครับ
เอา
อ๋อ เป็นพญานาคอุ้ยเหมือนปู่เลยอ่ะ
จริงเหรอ
ปู่ตังสิเลย
เหมือนไหม
ไปนะ
หรือว่าถูก็ไม่รู้
เหรียญปู่
ตั้งนี่ก็ได้
อ๋อเหรอ
ใช่ เหรียญปู่เนี่ยป้าจำได้เพราะว่าเราทำครั้งหนึ่ง
คนละมุม
อ๋อ
ไงนี่ไง
อ๋ออ๋อ
อย่าไปมุมเดียวกันมาก
ก็ใส่กรอบให้เรียบร้อยแล้วสวยงามเลยเหรียญปู่ปาริจิตนาคราช
ครับ แล้วก็สร้อยเพิ่นเพิ่นเพราะสร้อยตัวเนี้ยเป็นของแบบที่หายาก
แสงไฟ
อันนี้อะไรนี่ละมุดเหรอ
นี่เป็นสิริมงคลขอใส่ก่อนดีกว่า
ครับ
โอ้กีวีเฮ้ยเป็นยังกินยังไงวะกีวีเนี่ยวะ
ใส่ก่อนแล้วกัน
ก็ได้กินได้ไปทาเก็บเลยนะ
โอ้นี่
เอาไปรักเกิบบ่
สร้อยปู่แม่
เออไปทักเกือบ
เหรียญเหรียญที่แม่เพิ่นเพิ่น
เอา
ไอ้
มีดมันไปไหนล่ะ
บูชาไป
ครับ
ใครเอามีดไปอ่ะ
แล้วก็ไปใส่กรอบสวยงาม
นี่ มีด
แล้วก็พร้อม
เลย
ไม่
สร้อย
ที่หมองกระเจียวนี่ไหม
สร้อย
ไหน
นั่นดิหมองมือน่ะเออนั่นแหละมีด
ฮะ
ไม่อีกอันหนึงนะ
โอ้ยูพูยูพูยูตะกอน
รีบรีบรีบสวมก่อน
เจ้าได้ถือมาอยู่เมื่อกี้นี่จะไปนั่งกินอยู่เจ้าได้ถือมาอยู่
รีบสวมไว้ก่อน
แล้วก็กำไล
โอ้ย เพิ่นกันเนาะ
กำไรมีสองอัน
โอ้ยเด็กเสื้อเขียวเดี๋ยวดูดูวุ่นวายดูเอาออกไม่ได้แล้วนะ
สองอัน
ทำไมเราต้องใส่
เอาเอาเอา
เอาขา
เอาเอาแล้ว
ลุง ลุงรีบตะกอนลุง
ลุงบางกล้อง
ลุง
รู้เรื่องหรือเปล่า
เอาแล้ว
คุณใส่ได้เหรอเนี่ย
เอาแล้ว
เพื่อนบอกว่าต้อง
ออกได้
รอดูมันจะทำยังไงเอารอดูมันจะทำยังไง
ใส่ใส่แล้วมันจะมันจะ
โอ้ราศี
มันจะเงา มันจะสวยขึ้นทุกวันทุกวัน
รอดูมันจะทำยังไง เขา
เอาเหรอต้องใส่
ออกได้เขาเก่งนะไง เห็นไหมล่ะเขาก็ออกได้
ป้าใส่ถอนยากไม่ได้แล้ว
ป้ามีดไปวางไว้ไหนวะ
ป้าเขาไม่ได้ถอนเท่าไหร่
ไปฮ่องกงเลย
เอาเลยเอาเลย
เพราะป้าดาถอนหมดแล้ว
อืม
เจ้าทายของเจ้าได้ยิบมือ
เรามีสองอันเราใส่สองข้างเลยค่ะ
กีวีเขากินยังไงกีวีอ่ะ
นี่ค่ะ
ก็จะออกน้ำดำมาจังหน่อยอะคัดไปเรื่อย
ปอกเปลือก
ฮะ
มันจะเงาเงาๆก่อน
ปอกเปลือกค่ะลุง
อันนี้
เหรอ
ฮะ
ปอกเปลือกค่ะ
อันนี้ของลุงเนี่ยเขาบอกว่า
มันไม่ ไม่เคยกินนะปอก
ปอกเปลือกค่ะ
ลุงเคยกินแล้ว เขาเคยส่งมาให้แล้ว
กินยังไงอ่ะ
ปอกเปลือกแล้วก็หั่น
หรือว่ายังไงไม่รู้
อร่อยเหรอ
ไม่ได้
มันหวาน
เปรี้ยวค่ะ
เคยส่งในลูก
หรือว่าไง
เปรี้ยวค่ะเปรี้ยว
กินหมดอ่ะ
อ้าว
เป็นผลไม้ที่วิตามินซีสูงเปรี้ยว
เพราะมันเหมือนขนม
เหรอโอ้แล้วปอกทำไมนี่
ไม่มันเป็นอาหารเสริม
เปรี้ยวหวานค่ะ เปรี้ยวหวานลองดู
สวยมากเลยอ่ะ
อันนี้รู้สึกว่าลุงเคยให้
แต่มันจะมีความ
ใส่
เสือกินซองหนึ่ง
หอม
ใส่กรอบสวยมากเลย
นะเนี่ย ใช่ไหมลุง
เอาไปป้ากินกับอันนั้นลูกเจ๊
ดูใกล้ๆดูใกล้แก้วแก้วแก้ว
มันเป็นรสชาติที่คอยกินเด้
อันเนี้ย
ปู่
ลุงเคยให้เสือกินซองหนึ่งถูกไหม
อืม
นี่แหละเพื่อนบอกว่า
ไม่ไม่ไม่ต้องซูมหน้าป้าแล้วมันชัดมาก
ของฝากเพียบ
เป็นเป็นของที่แบบเหมาะกับลุงมากเพื่อสุขภาพ
ซูมแค่เหรียญ สวยมากนี่ด้านหน้า
กินสิลูกอย่า
หรือใครเคยให้เสือกินซองหนึ่งตอนนั้นน่ะ
สวยมากเลย ด้านหลัง
เอาไวเฟอร์เหรอ
ไม่ใช่
โอเค โอเค
มันเป็นแบบว่า
อ๋อ ไอเนี้ย
ชงดื่มใช่ไหม
ใช่ อันนี้เป็น
เรียบร้อยแล้ว
ล้างสารพิษ
ครับเออนั่นแหละนั่นแหละ แล้วก็มีขนมเนี่ยอันนี้ขนมมาจากฮ่องกงเลยเนี่ย
วันนั้นให้ วันนั้นให้
ลุง
วันนั้น FC ให้มาสามซอง
อ่าแบกมาจากฮ่องกงอ่า
อ่า
ไอที่
เออ
ขนมเททิ้งอันนั้นเหรอเสือเททิ้งเหรอ
ซองหนึ่งแต่มันคงไม่กินมั้ง
มันมันจะได้มันจะได้มองจับได้ง่ายๆ
อ๋อไม่อ๋อไม่เททิ้งใช่ไหม
อันนี้เพื่อนก็บอกว่าเป็นเป็นขนมที่อร่อยที่สุดในในในย่านนั้นที่แกอยู่เลยอะ
ในสามโลก
อ๋อ
ในสามโล
ย่านนั้นย่านนั้น
ในสามโลก
ย่านนั้นถ้าถามโลกเราคงจะได้
อันนี้ก็คือแล้วแต่ลุงจะแบ่ง
อืม
แล้วแต่ลุงจะแบ่งยังไง
โอ้ ช็อกโกแลตอะลุงจะแบ่ง
ไหน อุ้ยระวัง
อ่า
เอาเฮ้ยอยาก
ลูกระวัง
โอ
กินแล้วคราวนี้
ตกตกตก
โอ้โหอ่อนใหญ่เลย
้
ไม่เอาไม่เอาลูกไม่เอา
โอ้ แล้วแต่ลุงจะแบ่ง
ระวังตกนะตกตกตก
อ่าอันนี้แล้วแต่ลุงจะแบ่งก็คือว่า
มีน้อยมีน้อยลูก
จะแบ่งให้กินกันยังไงครับ
ตกแล้วลูก ตกนะตกนะ
อันนี้ก็คือ
เอาอะไรหนูจะเอาอะไร
หิ้วมาจากฮ่องกงเลย
หนูหนูอยากได้ช็อกโกแลต ขอหน่อยขอขอ
มันไม่ใช่ช็อกโกแลต อันเนี้ยบั้งไฟ
ไม่ใช่
ก็เคยดูว่าในหนังไอ้สิบห้าข้ามเดือนสิบเอ็ด
ไม่ใช่บอกบอก
บั้งไฟพญานาคใช่ไหมนั่งเสือนั่งรถบัสไปสุดสายเลย
นี่นี่
แกก็บอกว่านั่งไปสุดสายเลยนะ เดี๋ยวไปรออยู่ตรงสะพานลอย นั่งไปจนสุดสายแล้วก็มองขึ้นไปอ๋อนั่นไงอยู่ตรงนู้นบนสะพานลอยก็วิ่งไปเจอกัน
ลุงทำไมทำหน้าอย่างนั้น
อ๋อไม่กลัวลงเหรอเสือ
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
ก็
ไม่เชื่อ
ไปตามที่แกบอก
เหรอ
ครับ นั่งรถเมล์ไปสุดสาย
อันนี้อะไรครับ
แอปเปิลสีทอง
ใจอีกแล้ว กินกินคนละกระบิ่ง
อิ่มแล้วลุง
กินคนกินคนละกีบ
อ่ะของมินน้อยของมินน้อย
ดูคนรอกินนะไม่ให้กินนะ
อ่ะของมินน้อยเดี๋ยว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 ของมินน้อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาแล้ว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 
เฮ้ยของมีน้อย
เดี๋ยว
วิ่ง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 
เอาไปวิ่ง
เฮ้ยวิ่งแล้ววิ่งแล้วของมินน้อย
ของมีน้อยของ
โอ้ยเฮ้ย เอา
โอ
เฮ้ยเฮ้ย
วิ่ง
้ยของมีน้อยมาแล้วของมีน้อยโอ้โหโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วของมินน้อย
โอ้
เร็ว
ไม่สนใจขนม
โห
เร็วเร็วเร็ว
เลยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยของมีน้อยของมีน้อย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยกล่องคุ้นคุ้น
อะไรนี่แจกบ่
ขนมยังไม่สนใจเลย
ๆกล่องคุ้นคุ้นๆ
ไอ้ไม่ได้ทำ
แจก
นั่นน่ะ
อะไรเลย อะไรอ่ะ
อืม
อะไรอ่ะ
อืม
ฮะ
เอาเปลือกเอาเปลือกไงยะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อันนี้ อันนี้เดินแจกฮะ
เออมาไปเลยจะกินแล้ว
อ้าวไหนลุงกับมาทำไมทำหน้าอย่างนั้นอ่ะ
อะไรอะไร
อะไรอ่ะ
เอ้า
ที่จริงมันไม่ใช่
อุ้ยขอบคุณค่า
เอ้ามันรู้
หน้าแบบ
ลุงเสือหรือยัง
เนาะ
เขาบอกว่าเปรี้ยว
มันได้ผู้เยอะนำ
ขอบคุณค่าลุงเสือหรือยังเนี่ย
ผู้จะได้ผู้เยอะได้ว่าโอ้มากิน
โอ
เดี๋
้
เสียเด้อ
ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเริ่มขอบคุณค่าแล้วนะเนี่ย
อ้า
โอ้
ว
หัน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 ไปทางนู้นหัน
โอ้ดูดูดูทำไมสวยจังเลย
หันหันไปทางนู้นก่อนดูที่จะใส่ได้พอดีหรือเปล่า
หันหันเข้าหันเข้ากล้อง
โอ้ยมีกระเป๋าด้วย
ไหนไหนดูดิ
อันนี้เป็นเลยลุงไม่เปิ้ลบอก
โอ้ยไม่สนใจอะไรเลย
ลุงไม่รู้ว่าใส่ได้หรือเปล่าเนี่ย
แอปเปิลทอง
ไหนดูสิ
ได้พอดีเล
โอ้ได้พอดีเลยโอ้
ย
เฮ้ยได้พอดีเลย
เป็นอาหมวยน้อย
อันนี้เขาเรียกชุดอะไร
เขาเรียกชุด
กินหรือยังเขาปอกกินหรือเปล่า
ชุดกี่เผา
มือเขินมือเขิน
ชุดกี่เผา
มาแล้วใคร
มือเขิน
เอ่อ
ปอกนั่น
แล้วเม้มปากใหญ่เลย
ไม่รู้ใครปอก
ชุดกี่เผาสีชมพู
โอ
ไปไม่เป็นเลยทีนี้
้ชุดกี่เผาว้าว
โอ้
หอมอ่ะ
ย
โอ้ยโอ้ย
อุ้ยหอมด้วย
แอปเปิลนี้หอมเนาะ
เอ้ยหอมด้วย
หนูหนูตั้งลำอย่างนี้นะลูก
โอ๊ย
อืม
อะไรวะเนี่ย
อ่ะขอบคุณค่ะนะแน่ขอบคุณ
เขินมากเขินมาก
ขอบคุณค่าลุงเสือยัง
ขอบคุณค่ะเร็วเร็วขอบคุณค่ะ
อ้าว
ขอบคุณค่าที่สวย
โอ้
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหว้เหมือนใครเนี่ย
ว่าเหมือนลุงเลยนะตอนนี้เนี่ย โอ้โห
ว่าอย่างนี้บอก
ลุงสอนลูกสอนหลานให้ว่าเป็นอย่างนั้นอ่ะท่วมหัวเลย
ขอบคุณค่ะก่อนลูก
โอ้ไม่สนใจแล้วค่ะเนี่ย
ก็นะตลอด 5 วันที่ไปฮ่องกงก็ขอขอบคุณนะอาอีอัมพรแซ่ทึงนะคุณแม่รามินแล้วก็เพื่อนอยู่ที่ฮ่องกงนะให้การนะช่วยเหลือดูแล
อันนี้แกะได้ไหมเนี่ย
ได้
แล้วก็พาไปทานข้าว
แกะได้ไหมเนี่ย
เพื่อนสวยมากเลยอ่ะ
อร่อยๆกินได้เลยครับลุง
เพื่อนสวยมากเลย
ขอบคุณมากๆผู้ใหญ่ใจดีทั้งสามท่านนะครับ
แล้วเจ้ากินข้าววันนี้
นี่สวยหมด
ไม่
เฮ้ยเพื่อนเขา
แหละเฮ้ย
ลุงแกจะเดิน
สวย
อยู่ข้างๆพี่อ่ะ
รอบเลยแกจะแบ่งให้ทุกคน
ไม่ เดี๋ยว
สวยมากเลย
แกจะแบ่งให้ทุกคนเลยเชื่อเถอะ
เดี๋ยว มันมันมีสองสีแล้วทดทดสอบสีไหนก่อน
สีนี่
อันนี้ให้ไปเจอของนอกครับ
หมดแล้วล่ะ
หมดแล้ว
หมดแล้วล่ะ
กำลังลอย
อะไรอะมืด
เอาแล้วของผมล่ะ